สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอภินันท์หอมบุตรในวิชาภาษาไทยนะคะ ช่วงนี้นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนะคะ นักเรียนยังต้องระมัดระวังตัวกัน อีกไปสักระยะหนึ่งนะคะ นอกจากเราต้องระวังตัวในเรื่องสถานการณ์โควิดโรคระบาดแล้วเนี่ยการเรียนนักเรียนก็ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนต้องเรียนหนังสือทั้งอ่านทั้งเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูอภินันท์ มีอะไรมาสอนนักเรียน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ครั้งที่แล้วได้ทิ้งท้ายไว้ว่า วันนี้น้องๆจะได้รู้จักเพื่อนเพิ่ม จากใบโบก ใบบัว ยังจำได้ไหมคะว่าเป็นใคร เก่งมากค่ะ ภูผานั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับภูผา เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เริ่มที่ ภูผา เรามาออกเสียงคำว่าภูผาพร้อมๆกันนะคะ ภูผา คำต่อมาคือ พ่อ เรามาออกเสียงคำว่าพ่อพร้อมๆกันนะคะ พ่อ แม่ เรามาออกเสียงคำว่าแม่กันนะคะ แม่ คำต่อมาคือ หา เรามาออกเสียงคำว่า หา พร้อมๆกันนะคะ หา ให้ คนเก่งลองออกเสียงคำว่าให้ พร้อมๆกันนะคะ ให้ ได้ เรามาออกเสียงคำว่าได้ พร้อมกันนะคะ ได้ ดีใจ เรามาออกเสียงคำว่าดีใจกันนะคะ ดีใจ ดูแล เรามาออกเสียงคำว่าดูแลกันดีกว่าค่ะ ดูแล ส่วนคำสุดท้ายคือ รัก เรามาออกเสียงคำว่ารักกันนะคะ รัก เรามาออกเสียงคำต่อไปนี้ เพื่อทบทวนกันนะคะ ภูผา พ่อ คำว่าพ่อหมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ คำว่าแม่หมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก หา คำว่าหา หมายถึง มุ่งพบ หรือพบ ให้ คำว่าให้ หมายถึง มอบ สละ อนุญาต ได้ คำว่าได้ หมายถึง รับมา หรือตกมาเป็นของตน ดีใจ คำว่าดีใจหมายถึง ยินดี ชอบใจ พอใจ ดูแล คำว่าดูแล หมายถึง เอาใจใส่ ปกปักรักษา ปกครอง รัก คำว่ารัก หมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย คราวหน้าเราจะได้รู้จักกับภูผากันแล้วนะคะ อดใจรอกันนิดนึงนะคะน้องๆ
เป็นยังไงคะนักเรียนเราได้เรียนรู้จากคำนำเรื่องในบทที่2เรื่องภูผาไปทั้งหมด9คำนะคะนักเรียนคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนด้วยนะคะวาดรูปให้เหมือนกับตัวอย่างเลยค่ะวาดรูปให้เหมือนกับตัวอย่างแล้วก็เขียนคำใต้ภาพด้วยนะคะทั้งหมด9คำนะคะนักเรียน เป็นการทบทวนนักเรียนไปในตัวเลยค่ะ อย่าลืมนะคะทำการบ้านด้วยดูแลสุขภาพด้วยค่ะนักเรียนคุณครูอภินันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ